สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับกับผมหำส่ำถังครับมื้อนี้ อยู่บริเวณสะพาน ชายแดนนะครับ ข้าม มิตรภาพไทยและพม่าครับอยู่แถวตลาดริมเมยนะครับ อำเภอแม่สอดจังหวัด ตากนะครับ พาไปดูเยี่ยมชมสถานการณ์ครับพี่น้อง อยู่แถวนี้แถวบริเวณ ทางข้ามสะพานนะครับ นี่ครับสถานการณ์ครับยังเงียบเหงาอยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ ยังเป็นช่วงปิดด่านเพิ่นบ่ทันได้เปิดสะพานนะครับข้าม ทางไปมาสัญจรของ ประเทศพม่านะครับแล้วก็พี่น้องทางฝั่งไทยบ้านเฮายัง เป็นที่เงียบเหงากันอยู่นะครับบริเวณนี้นะครับ สุดประจิมที่ริมเมย นี่ครับบริเวณตะเข็บนะครับชายแดน สิมีลวดหนามแบบนี้แหละครับ ฝั่งทางนั้นก็เป็น ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
เออโอ้
มันต้องจวดมันต้องจวดหน่อย
มันต้องยวด
เออ
เออ
<laughs>
โอ้โหใส่แว่นเหมือนกัน
เออ
นู่นพี่หานอยู่นู่น เลี้ยงโรตีแล้วพี่หาน
อ๋อ ว่ามีทหารผมก็ว่าอยู่
มีดิเพราะว่าสะพานไทยเมียนมาก็ต้องมีพี่หานนี่
อืม แล้วรู้ไหมว่าเขาจะเปิดในประมาณ
ก็ยังว่าโควิดโควิดก็ยิ่งระบาด
ยัง เขาจะเปิดประเทศแล้วยังมาปิดสะพานอีก
ต้อง ต้องไปปรึกษาประยุทธ์
เออ โอ้โหลูกพี่ใหญ่ผมไม่ได้ <chuckles>
นี่ก็มาจากกรุงเทพเหมือนกันนะเนี่ย
อืมตลาดนี่เงียบเหงาอยู่นะครับแถวนี้
มีนบุรีหนองจอกเนี่ย <laughs> เออเอา
แถวนี้ยังเงียบเหงาอยู่นะครับ
ที่เที่ยวที่ไหนไหมแถวนี้พี่
มีที่เที่ยวไหมแถวนี้แถวเนี้ย
มี
ที่ไหนที่ไหน
คาราโอเกะเหรอ
มีที่เที่ยวเออ
ธรรมชาติเลยพี่
<laughs> ข้ามฝั่งไม่ได้ก็กินโรตีเนี่ย
ไม่ได้เลยเออ สะพานแม่น้ำเมย
อืม
ใช่ ของพี่ก็ไปถ่ายตรงนู้นสะพานแม่น้ำเมยก็ไปถ่ายตรงนู้นก็ถ่ายตรงนี้แค่นั้นแหละถ่ายตรงนั้น
ฮะ
ก็มีแค่นั้นมีสามจุด ตรงนั้นไปไม่ได้แล้วอ่ะ
แต่ก่อนน่าจะคึกคักน่าดูเลยนะแถวนี้นะใช่ไหม
เออ ใช่ มองดู
นี่เงียบเหงาเลยจึ๊บ
มันข้ามไม่ได้เลยอ่ะ
ครับ ตลาด นี่ครับ ตลาดริมเมย
เอออะไรเออเออต้องถ่ายตรงนั้นป้ายตรงนู้นอีก
วันนี้ ยังเงียบๆ
ใช่
แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดวันไหน นั่งเซามีแฮงกิน
อืมแม่นอยู่
โรตีจักหน่อยครับ
น้ำตาล
นั่งคุยกับลูกพี่ใหญ่เพิ่น เพิ่นเฝ้าตะเข็บชายแดนอยู่นี่ครับอืม
เออแม่น
แต่เป็นคนจังหวัดใดครับคือว่าได้มาอยู่พี้
เพชรบูรณ์
อืม เพชรบูรณ์
แต่ว่าบ้านพื้นเพเนี่ยอยู่ชัยภูมิ
อืม
พ่อแม่อยู่ชัยภูมิแต่ว่าได้เมียเพชรบูรณ์แต่ว่าเลิกรากันแล้ว
อืม ๆ ๆ
ก็เลยมาทำก็มาทำงานอยู่โรงพยาบาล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 เนี่ย
อ๋อลงทำงานอยู่โรงบาลนี่
โรงพยาบาลใหม่เนี่ย เออแม่
อืม ๆๆ
โรงโรงพยาบาลใหม่เนี่ย
อืม
โรงพยาบาล
มีหม้องค้าของบ่แถวนั้น
โอ้โหมองตากอง
อือ อืม
นี่แหละเนาะโอ้แต่เขาปิดว่ะวันนี้เขาปิด
แพงบ่แถวนี้แพงบ่
หกไร่
หกร้อย
อืมหกร้อย
<laughs>
หกร้อย
อืม
มองคาคลองหลังหกร้อย
<laughs> สาวพม่าครับ
อืม
สาวพม่าเพิ่นพากันเลิกงาน
เอองามเจ็ดสิบแปด
เพิ่นพากันเลิกงาน นี่นะครับพี่น้อง ฝั่งทางนั้นข้ามรั้วสแตนเลสไปนี่นะครับ เป็นฝั่งของประเทศเพื่อนบ้านของพี่น้อง คือพม่านะครับ สิมีลวดหนามขึงไว้นำ สิข้ามไปก็มีแต่ขี้ตม ฝนตกเราก็เซาใหม่ครับพี่น้อง นี่ครับสะพาน สะพานมิตรภาพไทยพม่า อยู่ข้างบน พวกผมที่อยู่ข้างล่าง บริเวณนี้คือตลาดริมเมยนะครับ เพิ่นสิส่วนมากเพิ่นสิขายของยามมื้อเช้าว่าซั่นเพิ่นว่า สอบถามยายอายเพิ่นว่างหั้นนี่ ยามมื้อแลงก็ตลาดก็สิบ่มีหยัง คนก็สิมิดมีแนวนี้นะครับ
มาจากจอดรถขวางแล้วถ่ายรูปตรงหน้าด่านน่าจะเท่น่าดู
นี่นะครับพี่น้อง ตลอดเส้นทางทั้งสองทาง เศรษฐกิจกับมิดซีรีครับช่วงนี้ เพราะว่าสะพานยังบ่ทันเปิดนะครับ การข้ามไปสัญจรไปมาระหว่างสองประเทศก็ยังบ่ทันเปิดขึ้นนะครับ ยังเป็นที่เงียบอยู่นะครับ ก็เลยมิดซีรีกันจังหน่อย อยู่ที่ตลาดริมเมยนะครับ นี่ก็พามาแวะชมตลาดจักรยานนะครับ อยู่แถวชายแดนพม่า มีเยอะแยะเลยครับ แต่คันสวยๆนะครับ อย่างนี้คันคันอย่างนี้เท่าไหร่ครับผม คันอย่างนี้
นี่นะ
ครับ
นี่หกพันห้าร้อยครับพี่
หกพันห้า
อืมอันนี้สองพันแปดร้อยครับพี่
สองพันแปดร้อย
สามพันแปดร้อยครับพี่
สามพันแปด
สามพันแปด
มีพวกเสือหมอบไหม
ที่มาอันนี้คันเดียวครับพี่อันนี้โกโมลิ
อ๋อ ตัวนี้เป็นอะไรนะ
โกโมลิครับพี่
ผมวันนี้เท่าไหร่อ่ะพี่
สองพันแปดร้อยครับพี่
สองพันแปดพวกนี้เหมือนเหมือนติดเกียร์นะ
อันนี้สองพันสอง
ไม่ฟังเลยญี่ปุ่นใช่ไหมพี่พวกเนี้ย
ที่นี่จะเป็นโกดังของจักรยานนะครับ หลายๆยี่ห้อ หลายๆรุ่นนะครับ ที่ทางช่างเขาที่นี่จะเป็นซ่อมเอง แล้วก็ซ่อมเพื่อจำหน่ายที่นี่เลยนะครับ ที่เป็นจะเป็นโกดังเก้านะครับ แถวไอ้ติดติดกับตลาดริมเมยนะครับ ติดกับตะเข็บชายแดนมุมนี้ก็จะเป็นคือว่าของใช้พวกถ้วยชามหลายๆอย่างนะครับแต่อีกฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกไม้กอล์ฟตีกอล์ฟนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงแม่น้ำไปอาจจะเป็นฝั่งทางพม่านะครับพี่น้อง ครับ ทางหลังผมนี่ครับที่ถัดจากแม่น้ำไปฝั่งทางนั้นครับ เป็นฝั่งของประเทศเพื่อนบ้านคือพม่านะครับผม ตอนนี้ผมยืนอยู่ ฝั่งตรงข้ามของประเทศพม่าเลยครับ นี่ครับ ลอยน้ำข้ามไปก็เป็น อีกประเทศหนึ่งแล้วครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ ตลาดมูเซอร์
แคบหมูจ้า
แคบหมู
จ้าปุ่นชิมได้ค่ะหมุนโรลิ้นจี่มรกตจ้า
อืม หาเลาะซื้อจักหน่อยครับพี่น้อง หมูป่านะครับ
จ้า
โลเท่าไหร่นะครับ
ร้อยห้าสิบจ้ะ
โลละร้อยห้าสิบ อืม ที่โอนโอนได้ใช่ไหมครับ
โอนได้จ้ะ
โอนได้หมูป่าร้อยห้าสิบโอเคครับ ตอนนี้ร้านหมูป่านะครับ อยู่ในตลาดมูเซอร์ นี่นะครับ ร้านหมูป่า นี่ครับ ได้แล้วหมู ป่าสามกิโล ป๊าดหน่อไม้มันใหญ่คักแท้ หน่อไม้หวาน อะโวคาโด
เออไม่เป็นไรกี่โล
นี่แล้วคือพริกกะเหรี่ยง ตัวนี้พริกกะเหรี่ยงใช่ไหมครับตัวนี้
กะเหรี่ยงจ้ะ
กะเหรี่ยงพริก สี่สิบบาท เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้อยู่ตลาดมูเซอร์เรียบร้อยแล้วครับ ได้ทั้งพริกกะเหรี่ยง ได้ทั้งหมูป่าสี่กิโลมานี่ครับ จัดให้ นี่ครับ ตลาดมูเซอร์ บรรยากาศ ริมเขาครับพี่น้อง ยังไง หนักตึงๆ หมูปลาสี่กิโล พริกกะเหรี่ยง ครับเรียบร้อย เตรียมเดินทาง สู่มหานครต่อไปครับ